เดี๋ยวนี้ครัวจิ๋วเขาพัฒนาไปไกลมาก ไม่ได้เล่นนานเลยทุกคนวันนี้ขอมาเป็นแม่ค้าอาหารตามสั่งหน่อยดีกว่า
มาก
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้อยากได้เมนูอะไรดีคะอ๋อผัดกะเพราใช่ไหมได้เลยค่ะเดี๋ยวทำให้นะคะรอสักครู่ค่ะแล้วอยากกินเมนูไหนเราก็สั่งไปเลยทุกคนนี่เขาก็จะเตรียมมาให้เราเป็นชุดแบบนี้แล้วก็จะมีครัวไว้ให้เราแบบนี้เลยทุกคนเราอยากได้ครัวไหนเราก็เลือกเลยพี่เลือกเอาครัวสีฟ้านี้น่ารักดีลูกค้ากรุณารอสักครู่นะคะพ่อครัวมาแล้วขอเตรียมครัวสักครู่ค่ะเขาก็จะให้ปืนยิงแก๊สเรามาด้วยทุกคนเราก็จุดแก๊สได้เลยขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะทุกคนน้องๆทุกคนต้องมีผู้ปกครองคอยดูด้วยนะตะหลิวพร้อมกระทะพร้อมทุกคนพร้อมลุยเขาก็จะมีเครื่องปรุงมาให้เราแบบนี้นะทุกคนไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วตอนแรกในการจะทำผัดกะเพราของเรานะคะ
ลูก ค่ะ แต่ แล้ว ขั้น
เราต้องใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะไปเลยทุกคนกะเพราหมูไข่ดาวเราต้องทอดไข่ดาวก่อนนะทุกคนไข่ดาวของเราก็คือไข่นกกระทา
หมุน น้ำมัน
พร้อมแล้วไข่พร้อมแล้วเราก็ตอกลงไปเลยไข่เวลาที่อยู่ในกระทะจิ๋วๆทุกคนมันโคตรน่ารักเลยเหมือนทำให้คนจิ๋วกินเลยความที่ไฟในตัวของพี่ป๊อปมันร้อนแรงทุกคนทอดไม่นานไข่ก็สุกแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือผัดกะเพราที่พี่ป๊อปทำครั้งแรกในชีวิตเอาจริงๆก็ไม่เคยคิดเหมือนกันนะว่าจะต้องมานั่งทำผัดกะเพรานอกบ้านแบบนี้ทุกคนใส่พริกกับกระเทียมไปเลยทุกคนแล้วก็ผัดผัดผัดแล้วเราก็ใส่หมูสับลงไปลูกค้ากรุณารอสักครู่นะคะ
ไข่ ด้วย และ แล้วก็ ลูก
ตอนนี้ครัวนรกกำลังทำให้อยู่ค่ะ
ไม่ใช่
ครัวจิ๋วนะทุกคนเป็นภาคนรกแทนนี่นี่นี่ผัดไม่นานก็เสร็จแล้วทุกคนจะบอกโหมากก่อนที่จะเสร็จสมบูรณ์เราก็ต้องใส่ใบกะเพราลงไปด้วยนะบอกกันนะลูกค้าที่ได้จานนี้ไปที่พี่ทำเนี่ยโชคดีสุดๆไปเลยเพราะฉะนั้นน้องๆทุกคนแท็กคนที่สามให้มากินผัดกะเพราภาคนรกของพี่ป๊อปเร็วนี่และนี่คือหน้าตาผัดกะเพราของพี่ป๊อปเองทุกคนน่ากินมากดูดิ
บอก เพราะ นี่ ขอ
อนุญาตใส่ซอสสักหน่อยเพื่อเป็นอรรถรสในความอร่อยของพี่พี่ป๊อปอยากจะบอกว่าคนที่สามที่โดนแท็กมาพี่ป๊อปขอแย่งกินหน่อยนะไม่อยากจะชมตัวเองเลยอะแต่จะบอกว่าฝีมือพี่อะอร่อยที่สุดในโลกแล้ว
พี่